ประวัติพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่กับพระพุทธสิหิงค์ ตำนานโดยย่อเล่าว่า เมื่อพุทธศักราช 1978 สมัยพระเจ้าสามฝั่งแกนแห่งล้านนา สถูปใหญ่ในเมืองเชียงรายถูกฟ้าผ่าทลายลง พบว่ามีพระพุทธรูปลงรักปิดทองอยู่ข้างใน จึงอัญเชิญขึ้นประดิษฐานในพระวิหาร ต่อมาปูนปั้นกระเทาะออก ปรากฏเป็นพระพุทธรูปแก้วทึบสีเขียวมรกต มีความงดงามบริสุทธิ์ โปรดให้อัญเชิญมาสู่เมืองเชียงใหม่ กระบวนช้างทรงกลับอัญเชิญไปเมืองลำปาง เป็นอาการเช่นนี้ถึง3 ครั้ง พระเจ้าสามฝั่งแกนจึงได้อัญเชิญไปไว้ณวัดพระแก้วดอนเต้า ประดิษฐานอยู่ที่เมืองลำปางเป็นเวลา 32 ปี ต่อมา สมัยพระเจ้าติโลกราช พุทธศักราช 1985 ถึงพุทธศักราช 2031 จึงให้อัญเชิญมาสู่เมืองเชียงใหม่ ในช่วงเวลา 300 กว่าปี ได้ไปประดิษฐานยังเมืองหลวงพระบาง เมืองเวียงจันทร์ ตราบกระทั่งเมื่อพุทธศักราช 2321 ในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก คุมกองทัพไปรบเวียงจันทร์ ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมาด้วย ต่อมาเมื่อได้ขึ้นครองราชย์เฉลิมพระนามเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสร้างพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วเสร็จ จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานในพระอุโบสถ แล้วถวายพระนามว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พุทธลักษณะ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ขัดสมาธิราบ วัสดุหยกสีเขียว ขนาดหน้าตักกว้าง 19 นิ้ว สูงจากฐานถึงพระรัศมี 28 นิ้ว ศิลปกรรมเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนรุ่นแรก ความสำคัญเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทย นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพุทธศักราช 2325 ตราบถึงปัจจุบัน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต เป็นหลักเป็นประธานในการประกอบพระราชพิธีเพื่อชาติพระศาสนา และพระมหากษัตริย์ให้บังเกิดสิริสวัสดิมงคล แก่ชาติประชาชน และความรุ่งเรืองแห่งพระบรมราชวงศ์ ประเพณี การที่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมีเครื่องทรง3ฤดู ดังนั้นเมื่อถึงฤดูใดก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องทรง เป็นพระราชประเพณีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปลี่ยน ครั้งที่1ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ส่งเครื่องฤดูฝนเป็นเครื่องอย่างห่มดองหรือห่มเฉียง ครั้งที่2ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน12ถึงขึ้น15ค่ำเดือน4ส่งเครื่องฤดูหนาวเครื่องทรงเป็นผ้าทรงคลุม ครั้งที่3ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน4ถึงขึ้น15ค่ำเดือน8ส่งเครื่องฤดูร้อนเครื่องทรงเป็นเครื่องต้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนเครื่องทรงแล้วโปรดพระราชทานพระมหากรุณาทรงพระสุรายน้ำสงจากพระแก้วมรกต พระราชทานให้แก่ผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทั้งภายในพระอุโบสถและประชาชนระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนินประทับรถยนต์กลับ เป็นราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ทรงรับสิริสวัสดิมงคล จากพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชทานแก่พระสกนิกรให้มีความผาสุกร่มเย็นสืบต่อไป สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง